สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้คำล่องพาพี่น้องมาฟังเพลงน้ำตาขี้ยางครับ ของคุณแม็ก รักแท้ไทยยมพี่น้อง เอ้า บ่มีดนตรีก็พี่น้องมื้อนี้อยู่ทุ่งนา บ่ต้องลาครับพี่โอ จัดไปครับผม กรีดยางสุดแถวบ่เห็นวี่แววหน้าน้องแฟนอ้าย เจ้าจากเมืองหนองคายไปเฮ็ดงานไกลอยู่ กทม. ข่าวคราวเงียบหาย ข่าวสุดท้ายเจ้าอยู่โรงทอ ถิ่มให้อ้ายเฝ้ารอ แห้งเหี่ยวเป็นตออยู่กลางสวนยาง ค่ำคืนเหน็บหนาว ฟ้าไร้ดาวขาดเจ้าเคียงข้าง โคมส่องทางหรี่แสงอ้างว้าง เถียงนาห่างๆ ป่ายางเงียบเหงา ลมหนาวโชยโบก ต้นยางเอนโยกสะท้านเบาๆ หมอกอ้างว้าง น้ำค้างเหน็บหนาว อ้ายคึดฮอดเจ้าแท้น้อ ไปอยู่กรุงเทพฯ น้องไปเก็บขี้ด้าย อ้ายอยู่เมืองหนองคาย ทนทำใจเดินเก็บขี้ยาง น้ำยางล้นถ้วย น้ำตาอ้ายรวย ไหลย้อยยำยาง อยากสิปะสวนยางไปตามน้องนาง กลับคืนหนองคาย ต้นยางนาตาย คล้ายใจพี่ชายสลายอกหัก ปิดหน้ายางต้องปิดฉากรักนิยายอกหัก อยู่ในสวนยาง ถ้าเจ้าโชคดี อ้ายคนนี้สิขอหลีกทาง หากเมืองกรุงบ่เป็นคือหวัง กลับคืนสวนยาง อ้ายถ่าอยู่เด้อ ไปอยู่กรุงเทพฯ น้องไปเก็บขี้ด้าย อ้ายอยู่เมืองหนองคาย ทนทำใจเดินเก็บขี้ยาง น้ำยางล้นถ้วย น้ำตาอ้ายรวยไหลย้อยยำยาง อยากสิปะสวนยางไปตามน้องนาง กลับเมืองหนองคาย ต้นยางนาตายคล้ายใจพี่ชายสลายอกหัก ปิดหน้ายางต้องปิดฉากรัก นิยายอกหักอยู่ในสวนยาง ถ้าเจ้าโชคดี อ้ายคนนี้สิขอหลีกทาง หากเมืองกรุงบ่เป็นคือหวัง กลับคืนสวนยาง อ้ายถ่าอยู่เด้อ เอ้า เพลงนี้ส่ำนี้ ไปพ้อกันเพลงหน้า สวัสดีครับผม